กราบเรียนท่านประธานสภา ที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ ครับก็ในมาตราสี่นี้ก็ผมขอ แปรยติโดยเฉพาะการปรับลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธานครับ จากวงเงิน สามจุดสาม ล้านนะครับคือ สามแสนสามหมื่น ล้านบาทด้วยเหตุผลอย่างนี้ครับท่านประธานครับ เหตุผลของผมคือการตั้งงบประมาณทั้งสิ้นเนี่ยขณะนี้ คณะกมธ.ได้ ตัดลดไปเหลือสามแสนสาม สามจุดสองแปดล้านล้านนะครับไปแล้วนะครับก็คือตัดไปแค่ หมื่นสี่พัน กว่าล้านเท่านั้นเองนะครับ แต่ในสิ่งที่ผมอยากกราบเรียนท่านประธานครับว่าเอกสารในที่ผมกล่าวไปใน วาระประคำปรารภนั้นผมก็ยืนยันว่าเป็นเอกสารที่ งดงามนะครับแล้วมีคำพูดและเนื้อหาที่เป็นสาระแต่ เขียนไว้เพียงแต่สวยหรู ขาดการปฏิบัติชัดเจนนะครับโดยเฉพาะในเอกสารเจ็ดข้อที่ผมพูดไปแล้วนะครับ การลงมือปฏิบัติจริงๆแล้วนั้นมันอยู่ที่หน่วยนะฮะหน่วย หน่วยปฏิบัตินะครับสำนักงบประมาณก็ดีนะครับ สิ่งที่ควรจะต้องตัดโดยเฉพาะมองให้เห็นภาพเนี่ยผมให้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องตัดถึง สามแสนสามหมื่น ล้านนะครับ เพราะว่าช่วงโควิดต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ปฏิทินงบประมาณนะครับกราบเรียนครับว่าในรอบปฏิทินงบประมาณเนี่ยปรากฏตามมติครม.ที่ปรับแก้มาตลอดจนกระทั่งยืนยัน ในเอกสารเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับมีปฏิทินไล่เรียงมาครับเมื่อต้องรู้อยู่แล้วว่าโควิดหรือวิกฤตการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับงั้นการเปลี่ยนแปลงตัวชี้วัดหรือตัวผลสัมฤทธิ์ตามยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณเนี่ยในหกด้านหกด้านนั้นจะต้องเกิดขึ้นอย่างชัดเจนครับเพราะว่าเดิมเนี่ย การตั้งงบประมาณเนี่ยมีการตั้งไว้หกด้านงดด้านความมั่นคงเนี่ยสี่ร้อยสิบหกล้านงดด้านความสามารถในการแข่งขันสี่ร้อยสองล้านงดด้าน ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาเสริมเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านนะครับด้านการสร้างโอกาสและเสมอภาคในเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าล้านด้านการสร้างความเติบโตคุณภาพและ สิ่งมีชีวิตคุณภาพชีวิตและมิตรต่อสิ่งมีชีวิตหนึ่งร้อยสิบแปดล้านด้านสมดุลการปรับสมดุลห้าร้อยห้าสิบหกล้านและหมวดการดำเนินการภาครัฐอีกสี่ร้อยสามสิบสามล้านนั้นมันเป็นกรอบกรอบกรอบในยุทธศาสตร์ชัดเจนครับท่านตอนนี้เราต้องไปดูที่ว่าในมาตรา หกสิบห้า ในรัฐธรรมนูญนะครับที่กำหนดว่ารัฐพึงต้องมีการจัด จัด ให้มียุทธศาสตร์เป้าหมายนะครับท่านประธานครับอย่างยั่งยืนแต่ผมกลัวว่าตอนนี้มันไม่ยั่งยืนไม่ได้ครับท่านนะครับแต่ต้องตามหลักธรรมาภิบาลครับท่านประธานครับนั่นคือสิ่งที่ผมบอกและให้สอดคล้องกับการบูรณาการเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องการบูรณาการนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับทำไมถึงยึดแนวแนวหลักตัด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนรัฐบาลครับรัฐบาลคราวที่แล้วพรบโอนเนี่ยรัฐบาลก็ยังใช้วิธีการตัดงบรายจ่ายเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ จากหน่วยรับงบประมาณทั้งสิ้นในการตัดไป แป หมื่นแปดพันกว่าล้านที่ค้างอยู่นะครับผมก็ใช้กรอบเดียวกันครับเราจะเห็นว่ากรอบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเห็นโดยเฉพาะการลงไปในการเคลื่อนไปยังช่วยเหลือของหน่วยภาคเกษตรกรก็ดีภาคอุตสาหกรรมก็ดีแรงงานก็ดีที่ตกงานนะครับเพราะว่าเป็นเศรษฐกิจที่หดตัว ในสอง sector หลักอย่างมากมายนะครับและประเทศชาติเนี่ยยังไม่สามารถที่จะรักษาสมดุลนะครับของ จี ดี พี ได้และเป็นช่วงนะขาลงของเศรษฐกิจการหดตัวเกิดขึ้นนะฮะหลังจากการปิดประเทศสิ่งสำคัญคือ ตรงนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีครับ ท่านไม่ปฏิบัติตามพรบวิธีงบประมาณตามมาตราสิบเอ็ดครับ ในมาตราสิบเอ็ดเนี่ยเมื่อท่านแถลง งบประมาณขาดดุล หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้านเนี่ย ท่านต้องบอกว่าท่านจะหาเงินยังไงท่านไม่ได้พูดครับเป็นครั้งที่สองของการที่ผมอยู่ในสภาแห่งนี้นั่นคือท่านไม่ปฏิบัติตามแต่ผมไม่รู้ว่าจะลงโทษท่านยังไงนะครับก็ ต้องอยู่ที่ กฎหมายที่ใช้บังคับขณะนี้ถ้าไม่มีการลงโทษก็ไม่รู้จะลงโทษไงครับก็เป็นสังคมแซงชั่นไปนะครับในวันแถลงดังกล่าวนั้นท่านก็พูดชัดเจนนะครับบอกอยู่เล่นเล่มเขียวอยู่แต่ไม่บอกว่าจะจะหาเงินยังไงนะครับนั่นก็คือการและการฝ่าฝืน นะฮะมติของครม.ดูในเอกสารกันเลยครับมีการเดินทางไปต่างประเทศผมพูดไปแล้ว ตะกี้แล้วนะครับสิบเอ็ดกระทรวงครับท่านประธานครับ ไม่น่าเชื่อครับผมเปิด เอกสารสามสิบห้าฉบับขาวค่าแดงครับท่านประธานเปิดทุกหน้าครับติ๊กเลยติ๊ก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 ได้มาสิบเอ็ดกระทรวงครับสามร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านครับมีตัวเลขกลมๆเลยครับ สิบเอ็ดกระทรวงใหญ่ แล้วกระทรวงหนักๆบางกระทรวงไม่ไม่ไม่เคยมียังต้องไปเลยครับต่างประเทศผมไม่รู้จะไปทำไมนะครับ เอ่อไม่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปต่างประเทศก็ยังจะไปครับไปสัมมนาเดินทางไปต่างประเทศยังต่ำล้านนึงฮะเอ่อเป็นแสนขึ้นจนถึง หกเจ็ด ล้านครับท่านประธานครับและอีกอันครับท่านประธานครับการผูกพันงบประมาณในทริคเนี่ยในงบประมาณเนี่ยมีการผูกพันงบประมาณการก่อสร้างเป็นทริคครับท่านประธาน ทั้งๆที่ไม่มีเงินแล้วเนี่ยก็ยังจะตั้งหกสี่ยันหกหกให้ได้นะครับแต่ก็ปล่อยมานะครับแล้วบางครั้งบางหน่วยงานครับท่านประธานครับโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมครับท่านประธานเดี๋ยวคงมีคงลงรายละเอียดนะครับว่ามีการเปิดแนวรบการก่อสร้างใหม่ นะครับแล้วแนวรบเดิมเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีเขียนหมายเหตุไว้นะครับว่าบางกระทรวงเนี่ยบอกเลยว่างบผูกพันเนี่ยมีโอเวอร์กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบรายจ่ายครับท่านประธานครับนั่นคือสาระหนึ่งที่เป็นติ๊กต็อกของหน่วยรับงบประมาณและสำนักงบประมาณนี่สอดไว้แล้วผลักงบประมาณเนี่ยไปไว้ที่แผนบูรณาการครับท่านประธานผมเข้าอนุแผนบูปีนี้ครับปีที่แล้วผมอยู่คณะใหญ่นะครับก็เห็นกรอบ ผลสัมฤทธิ์หรือกรอบตัวชี้วัดที่มันเน่านะครับมันไม่เป็นความจริงแล้วมาลงอนุปีนี้ปรากฏว่าอนุปีนี้ เน่าอีกครับเอามาปะครับผมรับผิดชอบสิบ สิบเอ็ด อนุครับ อีกสามอนุนี่ไปอยู่ที่อื่นนะครับถ้าอยู่เนี่ยเป็นเรื่องครับอันนี้เป็นอันที่ผมต้องตัดครับเพราะว่าเอาไปแปะแปะแปะไว้ครับท่านประธานครับก็ขอบคุณนะครับท่านประธานครับว่าได้มาตัดงบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจะต้องตัดในข้อสังเกตนี้ครับโดยเฉพาะจะเห็นว่าการตัดงบประมาณตรงนี้ต้อง ระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะการใช้งบที่ไม่สามารถเก็บเงินได้โดยเฉพาะรายได้ของประเทศที่จะเก็บในปลายปีหน้าและการใช้เงินกู้ นะครับที่กู้มาล้าน ล้านบาทไม่ใช่ล้าน จุดเก้าล้านล้านบาทนะครับล้านบาทครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านพลตำรวจตรีสุพิศาลท่านรักษาเวลาทุกครั้งนะครับขอบคุณมาก